คิดเรื่องอยู่วันนี้เราพาทุกคนมาดูโครงการบ้านแนวราบในจังหวัดอยุธยากันนะครับ กับโครงการ Villaggio 2 อยุธยาจาก Land and House ครับ ที่นี่เป็นโครงการที่มีทั้งบ้านเดี่ยวและทาวน์โฮมกับบรรยากาศความร่มรื่นของพื้นที่ส่วนกลางขนาดกว่า 4 ไร่ครับ ในสไตล์สแกนดิเนเวียที่ได้แรงบันดาลใจมาจากเมือง bergen ประเทศ norway ครับ
โดยโครงการนี้นะครับถือว่าเป็นโครงการที่ 7 แล้วนะครับที่ทาง Land and House ได้เข้ามาทำหมู่บ้านจัดสรรในจังหวัดอยุธยาในช่วงเวลา 8 ปีที่ผ่านมานะฮะ
ครับ
ซึ่งโครงการนี้ถือว่าเป็นโครงการใหม่เลยนะที่เขาเพิ่งเปิดตัวในช่วงปลายเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาครับ
ครับ
ทำเลที่ตั้งของโครงการเนี่ยตั้งอยู่ติดกับถนนเลี่ยงเมืองอยุธยาหรือว่าถนนสาย 356 นะฮะซึ่งเราเข้ามาจากถนนหลักอย่างสายเอเชียประมาณ 750 เมตรเท่านั้นและยังสามารถเดินทางไปยังเซ็นทรัลแล้วก็โรบินสันอยุธยาได้สะดวกด้วยนะครับแล้วก็ยังอยู่ไม่ไกลจากนิคมอุตสาหกรรมอย่างโรจนะแล้วก็ไฮเทคด้วยครับ ขนาดที่ดินของโครงการนี้นะครับอยู่ที่ประมาณ 56 ไร่ มีจำนวนยูนิตทั้งหมด 332 ยูนิต แบ่งออกเป็นบ้านทาวน์โฮม 181 ยูนิตครับ แล้วก็บ้านเดี่ยว 151 ยูนิต ราคาเริ่มต้นที่ 5.65 ล้านบาท รายละเอียดโครงการจะมีอะไรบ้าง เดี๋ยวตามพวกเราไปดูกันเลยครับ
แนวคิดในการออกแบบบรรยากาศของโครงการนี้นะครับเขาได้รับแรงบันดาลใจมาจากเมือง bergen ประเทศ norway ครับคุณผู้ชม ซึ่งเอกลักษณ์ของอาคารบ้านเรือนของที่นั่นนะครับ อย่างแรกเลยคือเรื่องของทรงหลังคา ที่ส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะเป็นหลังคาจั่วทรงสูงนะครับ แล้วก็บ้านเรือนเขาเนี่ยจะมีสีสันที่ดูสดใสเลยนะครับ เราก็จะเห็นได้ตั้งแต่การออกแบบซุ้มประตูทางเข้าด้านหน้าของโครงการนี้เลยนะครับ ที่เขาจะจำลองเป็นเหมือนกับกลุ่มของอาคารบ้านเรือนที่อยู่เรียงกันนะฮะแล้วก็จะมีอยู่อาคารหนึ่งที่จะมีฟังก์ชันเป็นอาคารบริการของโครงการในอนาคตนะฮะส่วนตรงกลางที่เราเห็นตรงนี้ครับ อันนี้เป็นป้อมรปภนะฮะที่คอยดูแลความปลอดภัยตลอด 24 ชั่วโมงครับ ลักษณะของประตูทางเข้าออกเนี่ยเขาจะเป็นไม้กั้นกระดกนะครับ และจะเห็นได้ว่าขนาดของถนนนะครับ ทั้งฝั่งขาเข้าขาออกเขาจะแบ่งออกเป็น 2 เลนนะ เลนหนึ่งคือของลูกบ้าน เลนหนึ่งเป็นของ visitor นะครับ เวลาที่ visitor มาแลกบัตรติดต่อกับรปภด้านหน้าตรงนี้ลูกบ้านก็สามารถขับเข้าไปในเลนของตัวเองได้เลย โดยลูกบ้านของที่นี่ครับก็จะเข้าออกด้วยระบบบลูทูธระยะไกลนะครับเหมือนกับ Easy Pass บนทางด่วนเลย และนอกจากนี้ครับก็มีการติดตั้งกล้อง CCTV นะครับบริเวณป้อมรปภตรงนี้ แล้วก็ภายในโครงการเนี่ยรวมทั้งหมด 24 จุดด้วยกันนะครับ ส่วนรั้วรอบโครงการนะครับเขาจะทำเป็นรั้วทึบสูงขึ้นมาตั้งแต่ 2.8 เมตร ไปจนถึง 3.6 เมตรนะครับ โดยส่วนใหญ่ในโครงการนี้จะเป็นรั้วทึบที่สูง 3.6 เมตรครับ
พอเราพ้นซุ้มประตูทางเข้าโครงการมาแล้วนะครับ ถนนในจุดนี้จะมีความกว้างเป็นพิเศษหน่อยก็คือ 23 เมตรนะครับ สาเหตุก็เพราะว่าเดี๋ยวเขาจะมีการแยกถนนเมนออกเป็น 2 ฝั่ง แต่ละฝั่งมีความกว้างประมาณสัก 12 เมตร และมีการใส่ฟุตบาทข้างทางมาให้ด้วยนะครับ สามารถเดินริมฟุตบาทเพื่อมาใช้งานส่วนกลางได้ ส่วนถนนรองต่างๆในโครงการนี้นะฮะจะมีความกว้างอยู่ที่ประมาณ 8-9 เมตรนะครับ ซึ่ง ตำแหน่งของโครงการเนี่ยเขาจะตั้งใจให้เวลาที่เราขับเข้ามาปุ๊บเขาจะเจอกับ landscape หรือว่าพื้นที่ส่วนกลางขนาดใหญ่กว่า4ไร่ตรงนี้เป็นมุมมองแรก ซึ่งจะเป็นหน้าเป็นตาให้กับโครงการก่อนนั่นเองนะครับและจากที่ผมไปดูผังของโครงการมาเนี่ยก็จะเห็นว่าโครงการนี้มีทั้งบ้านเดี่ยวแล้วก็บ้านทาวน์โฮมอยู่ด้วยกันนะครับเขาจะมีการแยกโซนนิ่งด้วยโซนนิ่งแรกก็คือกลุ่มของบ้านเดี่ยวที่อยู่รอบๆพื้นที่ส่วนกลางหลักตรงนี้นะครับแล้วก็อีกโซนนิ่งหนึ่งก็คือเลี้ยวซ้ายไปจะเป็นกลุ่มของบ้านทาวน์โฮมที่ปัจจุบันยังอยู่ในช่วงก่อสร้างอยู่นั่นเองนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือการวางตำแหน่งของด้านหน้าบ้านนะครับบ้านส่วนใหญ่ของโครงการนี้เขาจะหันด้านหน้าบ้านไป2ทิศทางก็คือทิศเหนือแล้วก็ทิศใต้2ทิศเนี่ยเป็นยอดนิยมของคนไทยอยู่แล้วนะครับอย่างฝั่งทิศเหนือนะครับช่วงบ่ายเนี่ยก็จะร่มหน่อยเพราะว่าแดดอ้อมด้านหลังบ้านนั่นเองแล้วก็ทางฝั่งทิศใต้นะครับในปีปีหนึ่งเนี่ยฝั่งด้านหน้าบ้านก็จะมีลมวิ่งเข้าพัดผ่านมากกว่าทิศเหนือนั่นเองนะครับส่วนพื้นที่ส่วนกลางของเขาเนี่ยเขาจะจัดไว้ที่โซนด้านหน้าตรงนี้เลยนะฮะเขาจะจัดออกมาเป็นยังไงเดี๋ยวตามผมมาเก้งไปดูกันครับ
พื้นที่ส่วนกลางของโครงการนี้นะครับเขาจัดมาให้เนี่ยขนาดประมาณ 4 ไร่ได้นะครับซึ่งถือว่าค่อนข้างใหญ่เลยนะครับแล้วเขาก็จะรวมกันเป็นผืนเดียวนะอยู่บริเวณโซนด้านหน้าโครงการตรงนี้นะครับ
ใหญ่มาก ครับ
จุดที่เรายืนอยู่เนี่ยก็คือสวนหย่อมของโครงการนะครับซึ่งภายในสวนนี้เนี่ยเขาจะมีการจัดพวก landscape ต่างๆ อย่างเช่น ทางเดินให้คดเคี้ยวไปมานะครับลัดเลาะไปตามเนินของสนามหญ้าต่างๆ ให้บรรยากาศดูมีความเป็นธรรมชาติ
ครับ
แล้วก็จะมีปลูกต้นไม้ยืนต้นกระจายกันไป แล้วก็มีไม้พุ่มไม้ดอกที่ช่วยเสริมสร้างสีสันบริเวณสวนหย่อมตรงนี้ด้วยนะครับ
ครับผม
ความที่มีพื้นที่สวนขนาดใหญ่แบบนี้ผมมองว่าเวลาเย็นๆแดดร่มๆหน่อยเนี่ยเราสามารถที่จะพาน้องหมานะหรือว่าพาคนในครอบครัวพาลูกๆเนี่ยมาเดินเล่นพักผ่อนยิ่งบริเวณสนามหญ้ากว้างๆแบบนี้
เฮ้ยพี่ชอบมากเลยนะ
โอ้โหเด็กๆวิ่งเล่นกันได้เต็มที่เลยนะ
แล้วก็เวลาเด็กเขาเกิดหกล้มก็ไม่ได้บาดเจ็บมากด้วยเพราะตัวหญ้าเนี่ย
ครับ ใช่เพราะว่าเขาปูหญ้านุ่มๆไว้ให้
มันรองรับไว้นะฮะ
ครับผมแล้วนอกจากนี้ครับก็ยังมีสนามเด็กเล่นนะฮะ
อยู่โซนนี้
ที่ถูกแยกออกมาตรงนี้นะฮะสนามเด็กเล่นเนี่ยเขาก็จะคำนึงถึงความปลอดภัยด้วยเพราะว่าตรงพื้นที่เห็นเป็นสีๆตรงนี้พี่ปั้น
ครับ
จะเป็นพื้นยางกันกระแทกนะครับเวลาเขาวิ่งหกล้มต่างๆ จะได้ไม่บาดเจ็บมาก โดยทางโครงการนะเขาจะมีการวางพวกเครื่องเล่นปีนป่ายสไลเดอร์นะครับเนินอันนี้เขาเรียกอะไรเนี่ยพี่ปั้น
เขาเรียกว่าเป็นเนินแบบให้เด็กปีนป่ายเนี่ยแหละ
เหมือนเป็นโล่ของ
เนินหลังเต่า
กัปตันอเมริกาเหมือนกันนะก็มาปีนป่ายอะไรตรงนี้นะครับแล้วก็ให้เด็กเขามาสนุกสนานกันนะแล้วก็เสริมสร้างการเรียนรู้ของเขาไปด้วยนะครับแล้วก็ที่อยู่ติดกันด้านหลังตรงนั้นจะเห็นเป็นอาคารคลับเฮาส์อยู่นะจะมีอะไรบ้างเนี่ยเดี๋ยวเราเดินไปดูกันครับ
ไม่ใช่ ครับ ไปครับ ตำแหน่งของอาคารคลับเฮาส์นะฮะจะอยู่ติดกับสวนหย่อมแล้วก็สนามเด็กเล่นเลยครับ ซึ่งตัวอาคารคลับเฮาส์เนี่ยเขาจะมีอยู่ 2 อาคารด้วยกันนะครับ
ครับ
เขาจะมีงานสถาปัตยกรรมเนี่ยสอดคล้องไปกับตัวซุ้มทางเข้าออกด้านหน้าเลยนะครับโดยอาคารแรกเนี่ยจะเป็นอาคารที่สูงชั้นเดียวนะครับ
อืม
และอีกอาคารหนึ่งเนี่ยจะเป็นอาคารชั้นเดียวเหมือนกันแต่ว่าจะเป็นแบบยกสูงขึ้นนะฮะ
อืม ครับ
ซึ่งอาคารแรกก่อนเวลาที่เราเข้าไปเราจะเจอกับห้องห้องหนึ่งนะครับ ปัจจุบันห้องเนี่ยเป็น sales office นะครับสำหรับใครที่มาติดต่อโครงการเจ้าหน้าที่เซลล์ก็จะอยู่ในห้องนี้นั่นเอง
อืม
แต่ในอนาคตห้องนี้ก็จะถูกยกให้เป็นพื้นที่ส่วนกลางของลูกบ้านก็คือล็อบบี้นะฮะก็จะมีการกระจายชุดโต๊ะเก้าอี้โซฟาต่างๆไว้เต็มห้องเลย
อืม อา ครับ
แล้วก็จะมีการแยกมุมมุมหนึ่งเนี่ยที่กั้นเป็นสัดเป็นส่วนสำหรับใครที่ต้องการความเป็นส่วนตัวก็มาใช้งานห้องนี้ได้นะครับ
อืม
แล้วถ้าเราเดินออกมาที่ด้านนอกระหว่างอาคารตรงนี้เก้ง จะเจอกับ สระว่ายน้ำ
อา
ซึ่งตำแหน่งของสระว่ายน้ำเนี่ยจะอยู่ติดกับพวกโซนของไม้ดอกต่างๆแล้วก็จะมีการยกสูงขึ้น
ครับ
เพื่อที่เวลาลูกบ้านมาว่ายน้ำเนี่ยก็จะเห็นพวก
อ
สวนไม้ดอก เห็นืพื้นที่สีเขียวรอบๆนะครับ
ม อา ครับ
ตัวสระเนี่ยทำเป็นสระระบบเกลือ
ครับ
ความกว้างเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 10 เมตร ความยาวอยู่ที่ประมาณ
อืม
20 เมตร ระยะเนี่ยมีบวกลบนิดหน่อยนะแต่ว่าถือว่าเป็นสระที่ค่อนข้างใหญ่นะ
ใช่ครับ
สามารถออกกำลังกายจริงจังได้เลยนะครับ
ครับ
แล้วก็สำหรับใครที่มีลูกๆที่ใต้อาคารตรงสวนเนี่ยในร่มนะจะมีโซนของสระเด็กอยู่
อืม ครับ อืม
เท่ากับว่าเราสามารถพาลูกๆมาเล่นตอนช่วงเวลากลางวันได้ ไม่โดนแดดโดนฝนนั่นเองนะครับ
แล้วก็ใกล้ๆกับสระว่ายน้ำเนี่ยจะมีพื้นที่ล้างเนื้อล้างตัวอยู่ด้วยนะครับส่วนใครที่อยากจะอาบน้ำแต่งตัวจริงจังเนี่ยเข้าไปภายในอาคารนะครับจะมีห้องน้ำแยกชายหญิงที่จะมีส่วนอาบน้ำรองรับเอาไว้ให้ด้วยนะครับ
ครับ
ส่วนอาคารที่พี่ปั้นบอกเป็นอาคารยกสูงตรงเนี้ยด้านบนถ้าขึ้นบันไดไปจะเป็นห้องฟิตเนสออกกำลังกายนะครับก็จะมีพวกเครื่องเล่นต่างๆรองรับให้ลูกบ้านมาใช้งานพร้อมๆกันได้ประมาณ 8-9 คนนะครับแล้วก็ภายในห้องเขาจะเน้นเปิดช่องแสงนะครับหรือว่าหน้าต่างต่างๆเนี่ยมาทางฝั่งด้านหน้าที่เวลามองออกมานะจะเห็นสระว่ายน้ำที่ชั้นหนึ่งตรงนี้แล้วก็เห็นพื้นที่สวนหย่อมด้านหน้าตรงนี้ให้เป็นวิวสวยๆเวลาเราขึ้นไปออกกำลังกายด้านบนได้ครับ
ครับผม
บ้านของที่นี่จะมีทั้งทาวน์โฮมและบ้านเดี่ยว 2 ชั้นนะครับ โดยบ้านทาวน์โฮมจะอยู่ในช่วงรอเปิดขายในอนาคตนะครับ ซึ่งจะมีอยู่ 2 แบบก็คือแบบ Duchess เป็นทาวน์โฮมหน้ากว้าง 5 เมตร อยู่บนที่ดินเริ่มต้นประมาณ 19 ตารางวา พื้นที่ใช้สอย 89 ตารางเมตรครับ แบบ Princess เป็นทาวน์โฮมหน้ากว้าง 5.7 เมตร อยู่บนที่ดินเริ่มต้นประมาณ 22 ตารางวา พื้นที่ใช้สอย 122 ตารางเมตรครับ ส่วนบ้านเดี่ยวปัจจุบันเปิดขายแล้วนะครับ มีแบบให้เลือก 2 แบบเช่นกันครับ แบบแรกคือ Cozy อยู่บนที่ดินเริ่มต้น 51 ตารางวา พื้นที่ใช้สอย 137 ตารางเมตร และแบบ Comfy อยู่บนที่ดินเริ่มต้น 62 ตารางวา พื้นที่ใช้สอย 153 ตารางเมตร ปัจจุบันโครงการจัดเก็บค่าส่วนกลางอยู่ที่ 41 บาทต่อตารางวาต่อเดือนครับ
สำหรับบ้านที่พวกเราจะพาทุกคนมาดูในวันนี้นะครับจะเป็นบ้านเดี่ยว type เริ่มต้นที่มีชื่อว่าโคซี่นั่นเองนะครับโคซี่เนี่ยจะถูกสร้างอยู่บนที่ดินเริ่มต้น 51 ตารางวา
อืม
พื้นที่ใช้สอย 137 ตารางเมตร ฟังก์ชันคือ 3 ห้องนอน 3 ห้องน้ำ 2 ที่จอดรถนะครับ
ครับ
ปัจจุบันราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 5.65 ล้านบาทนะฮะ
อืม
เรามาดูหน้าตาของตัวบ้านกันก่อนนะครับเริ่มจากทรงหลังคาก่อน
อืม อืม
หลังคาใช้เป็นทรงจั่วนะฮะมี 2 อัน
ครับ
อันนี้จะมีกลิ่นอายคล้ายๆกับตอนเด็กๆที่เราชอบวาดรูป
อ๋อบ้านทรงจั่ว
เป็นทรงจั่วแบบนี้นะครับ แล้วก็ตัวลักษณะของการตกแต่ง
อ่าฮะ
facade บ้านก็จะมีกลิ่นอายของความเป็นยุโรปนิดนึงนะครับ ก็คือการใช้เส้นสายต่างๆ มาตกแต่ง facade ด้านหน้าบ้าน หน้าต่างมีการตีตารางเป็นลายลูกฟักต่างๆนะครับ facade ส่วนด้านหน้าบ้านตรงนี้มีการกุเป็นกระเบื้องลายหินด้วยนะฮะแล้วก็โทนสีของบ้านในโครงการนี้หลักๆจะมีอยู่
อืม
3 โทนด้วยกันก็คือสีเขียว
ครับ อืม
มีสีฟ้าอมเทา แล้วก็สีเบจออกน้ำตาลอ่อนๆนิดนึงนะครับเขาจะคละๆกับตำแหน่งกันไปนั่นเองนะฮะ
อ่า ครับ ฮะ
ส่วนโครงสร้างบ้านของที่เนี่ยเขาจะใช้เป็นโครงสร้างผนังคอนกรีตเสริมเหล็กหรือว่าโครงสร้างผนังรับน้ำหนักนั่นเองครับ
ครับผมแล้วก็หลังที่เราพามาดูเนี่ยจะเป็นบ้านมาตรฐานก็คือเป็นบ้านเปล่าที่พร้อมขายอยู่แล้วนะครับดังนั้นสิ่งที่เราเห็นเนี่ยคือสิ่งที่จะได้เลยเวลาซื้อบ้านนะครับ
อืม ครับ
อย่างประตูรั้วบ้านเนี่ยนะครับเขาจะเป็นประตูเหล็กรางเลื่อนนะครับเลื่อนไปเก็บฝั่งหนึ่งของตัวบ้านนะฮะส่วนอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยจะมีการก่อถังขยะพร้อมฝาปิดเอาไว้ให้ภายในบ้านดูเรียบร้อยเลยนะครับ
อืม อ่า
ส่วนพื้นที่จอดรถนะครับเขาจะมีการแยกโครงสร้างออกเป็น2ส่วนนะครับ
ครับผม
ส่วนที่เป็นกลางแจ้งที่เป็น slope ตรงนี้เขาจะเป็นพื้น
อืม
on ground นะครับแต่ว่าถ้าส่วนที่อยู่ในร่มทั้งหมดนะครับ
อ่า
จะเป็นพื้นที่เป็นโครงสร้างเดียวกันกับตัวบ้านนะแล้วก็โครงการมีการแยกจอยแบ่งเอาไว้ให้เรียบร้อยแล้ว
ครับ
แต่จะสังเกตได้ว่าบ้านหลังเนี้ยตำแหน่งเนี้ยที่เราพามาดูเนี่ยพื้นที่ดินจะค่อนข้างใหญ่
อืม
type เนี้ยนะครับมาตรฐานเขาจะอยู่ที่ประมาณเริ่มต้นนะอยู่ที่ประมาณ51ตารางวาเนาะแต่ว่าบ้านหลังเนี้ยจะอยู่ที่ประมาณสัก68ตารางวาได้นะครับ
ครับผม โอ้โหใหญ่มาก
โครงการอ่ะจะวางตำแหน่งบ้านอ่ะให้ดันเข้าไปฝั่งด้านในพี่ปั้นแล้วก็จะเหลือพื้นที่ด้านหน้าเยอะๆนะครับอย่างด้านหน้าที่เป็นโซนกลางแจ้งเนี่ยจริงๆเราจอดรถเพิ่มได้อีก2 คันเลย
อืม อ่าเป็น4 คันได้
อันนี้ก็ต้องดูที่ตำแหน่งแปลงด้วยแปลงนี้จะพิเศษหน่อยจะมีพื้นที่ด้านหน้าค่อนข้างเยอะแล้วนอกจากจะจอดรถเพิ่มได้แล้วสวนยังได้สวนใหญ่ด้วย
อืม ลานสนามหญ้าโล่งๆเลย
นะครับ ทำให้ปลูกต้นไม้จัดสวนอะไรได้เต็มที่เลยนะครับและด้วยความเป็นบ้านเดี่ยวครับเราจะมีพื้นที่สวนรอบบ้านอยู่แล้วโครงการจะปูหญ้าไว้ให้เป็นมาตรฐานแบบนี้รอบบ้านเลยรวมถึงมีไม้พุ่มไม้แนวรั้วแล้วก็ไม้ยืนต้นแบบนี้เอาไว้ให้ด้วยนะครับ
อืม อืม อ่า
แล้วก็จะสังเกตว่าตรงพวกต้นไม้ต่างๆที่เขาปลูกให้เนี่ยจะมีป้ายชื่อนะแล้วก็
อ่า
QR code ให้เราดูได้ว่าอันนี้คือต้นไม้อะไรแล้วก็สแกน
เราจะได้รู้ว่าดูแลยังไง
QR code เพื่อดูว่าดูแลยังไงได้ด้วยนะฮะส่วนทางเข้าบ้านอยู่ทางด้านนี้ครับ
อ่า ครับ
ตรงเนี้ยตรงพื้นเนี่ยเขาจะมีการแบบทำหินตกแต่งทางเดินเอาไว้ให้บางส่วนแบบนี้เลยนะครับแล้วก็พอเดินขึ้นมาจนถึงชานหน้าบ้านเนี่ยจะมีระยะประมาณสัก1.20
อืม
เมตรแล้วตรงนี้จะอยู่ภายใต้ชายคาด้วยนะครับจะได้ช่วยบังแดดบังฝนได้นะครับ
ครับผม
ส่วนประตูบ้านนะครับจะเป็นประตูกระจกบานเลื่อนแบบนี้นะครับก็เป็นแบบ2ตอนนะทำให้แสงธรรมชาติส่องเข้าไปในบ้านได้เยอะขึ้นนะครับซึ่งบ้านตัวอย่างเขาจะมีการตกแต่งภายในยังไงเนี่ยเดี๋ยวเราไปดูกันครับ
อ่า อืม ไปครับ เข้ามาด้านในบ้านตัวอย่างแล้วนะครับ อย่างแรกที่พูดถึงก่อนเลยก็คือบ้านหลังนี้มีการใส่ระบบรักษาความปลอดภัยมาให้ด้วยนะฮะ
อืมครับ
โดยที่ชั้น1นะฮะก็จะมีการติดตั้งระบบ Magnetic Sensor
อืม
ซึ่งเป็นสัญญาณที่มีการตรวจจับการเปิดปิดประตู
เปิดปิด
แล้วก็หน้าต่างทุกจุดของชั้น1นะครับ
อืม ครับ
และนอกจากนี้ก็ยังมีระบบ Motion Sensor ด้วย มีติดตั้งมาให้อยู่
อืม
2 จุดด้วยกัน
ครับ
และบ้านหลังนี้ก็ยังมี IP Camera อีก 2 ตัวด้วยเก้ง
ครับ
ก็คือตัวหนึ่งภายในตัวบ้าน แล้วก็อีกตัวหนึ่งตรงบริเวณที่จอดรถนั่นเองนะครับ
อืม อืม
แล้วก็ตัวบ้านนะครับมีการติดตั้งระบบ Home Automation มาให้ด้วยนะฮะ
อืม
ซึ่งลูกบ้านเนี่ยสามารถสั่งเปิดปิดไฟหรือว่าเปิดปิดแอร์ผ่านทางแอปพลิเคชันที่มีชื่อว่า Home Touch ได้ครับ
อืม ครับผม
ทีนี้มาดูสเปคตัวบ้านกันบ้าง ที่ชั้น1เนี่ย
อืม
บริเวณโถงตรงนี้จะมีความสูงอยู่ที่ประมาณสัก 2.7 เมตรนะครับ
ครับ
แล้วก็ตัวพื้นในบ้านมาตรฐานที่เขาให้มาเนี่ยจะเป็นกระเบื้องเซรามิกไซส์ 60 เซนคูณ 60 เซน
อืม
แต่ว่าในบ้านตัวอย่างเนี่ยเขาจะมีการเปลี่ยนพื้นเป็นพื้นกระเบื้องลายไม้
อ่า
ซึ่งอันนี้แล้วแต่เจ้าของบ้านเลยว่าจะไปตกแต่งให้เข้ากับสไตล์บ้านด้วยการเปลี่ยนพื้นแบบนี้หรือเปล่านะฮะ
ครับ
ทีนี้เรามาดูฟังก์ชันกันบ้าง
อืม
พอเราเข้าประตูด้านหน้าบ้านมาจะเห็นว่าพื้นที่นั่งเล่นส่วนแรกเนี่ยเขาจะมีช่องแสงขนาดใหญ่อยู่
อืม
2 ฝั่งก็คือฝั่งด้านหน้า
ครับ เป็นประตู
แล้วก็ฝั่งด้านข้างเป็นช่องแสงขนาดใหญ่เช่นเดียวกันนะฮะ
ครับ อันนี้เป็นหน้าต่าง
ซึ่งถ้าเวลาเราอยู่บ้านนะฮะอยากได้ความเป็นส่วนตัวหน่อยฝั่งด้านหน้าบ้านเราก็ปิดผ้าม่านโปร่งแบบนี้ แต่ด้านข้างเนี่ยถ้าใครปลูกต้นไม้แนวรั้วเก้งก็สามารถเปิดผ้าม่านตลอดวันได้เลย
อืม ครับ
ได้ความเป็นส่วนตัวด้วยเห็นพื้นที่สีเขียวด้วยนะครับ
อ๋อ ครับ
ฟังก์ชันนี้จะเป็นพื้นที่นั่งเล่นรับแขกนะครับ สเปซถือว่าค่อนข้างกว้างนะ อันนี้เขาใส่โซฟาประมาณสัก 3 ที่นั่งนะฮะ พร้อมยังมีพื้นที่ชั้นวางของด้านซ้ายด้านขวา
อืม
ถ้าใครรู้ว่ามีแขกมาบ่อยๆ ขยายโซฟาก็ได้
ครับผม
ใส่เก้าอี้รับแขกแบบนี้ก็ได้ ระยะดูทีวีอยู่ที่ประมาณ
อืม
3 เมตรนะฮะ
ครับ
ซึ่ง 3 เมตรตรงนี้เก้งคิดว่าใช้ทีวีไซส์ประมาณเท่าไหร่ดี
ผมว่าสัก50กว่า
50 ขึ้นไปนะพอดีต่อระยะสายตาและจะเห็นว่าบ้านหลังนี้เขา
60 อ่า ครับ
built-in ให้ดูว่าถ้าอยากได้พื้นที่เก็บของให้เป็นสัดเป็นส่วนเนี่ยเราก็ไป built-in ที่ผนังฝั่งเนี้ยทั้งชั้นล่างชั้นบนก็ได้นะครับ
ครับผมแล้วก็ต่อเนื่องมาจากพื้นที่นั่งเล่นรับแขกด้านหน้าบ้านนะครับมาจนถึงฝั่งด้านหลังบ้านตรงนี้เหมาะกับการวางเป็นโต๊ะกินข้าวนี่แหละพี่ปั้นบ้านตัวอย่างวางให้ดูว่าเป็นโต๊ะประมาณ4ที่นั่งอันนี้ก็กำลังดีนะสำหรับ1ครอบครัวนะฮะแต่ว่าถ้าใครมองว่าเราอยากจะขยับขยายมีเพื่อนมาหาบ่อยๆเนี่ยจริงๆแล้วพื้นที่ด้านข้างตรงนี้เราขยายเป็นโต๊ะแบบ6 ที่นั่งได้นะครับแล้วก็บรรยากาศตรงนี้ก็จะได้ช่องแสง2ฝั่งเหมือนกันก็คือมองวิวออกไปที่สวนทั้งสวนด้านข้างบ้านก็ได้สวนด้านหลังบ้านก็ได้นะครับ
4 ที่นั่ง ครับ 6 ที่นั่งได้นะ ครับ
ด้านข้างตรงนี้จะเป็นประตูบานเลื่อนนะทำให้เราสามารถที่จะเดินเชื่อมโยงไปที่สวนข้างบ้านของเราได้นะฮะส่วนช่องเปิดฝั่งด้านหลังบ้านเนี่ยอันนี้จะเป็นหน้าต่างนะครับโครงการอ่ะเขาทำให้ดูว่าเป็นไอเดียว่าเราสามารถที่จะไปบิ้วเป็นตู้เก็บของหรือชั้นวางของโชว์อะไรต่างๆตรงนี้เพิ่มเติมได้
ครับ
นะฮะแล้วก็จะมีกิมมิคหนึ่งตรงหน้าต่างฝั่งด้านหลังบ้านตรงเนี้ย บริเวณด้านล่างของหน้าต่างครับ ถ้าเป็นบ้านมาตรฐานเนี่ยนะฮะเขาจะมีการติดตั้งเหมือนเป็นช่องระบายอากาศที่มีชื่อว่า
อ่า
Air Intake นะครับช่องนี้เราสามารถที่จะเปิดปิดได้
ครับ
อย่างเช่นบางทีเราไม่อยู่บ้านเราปิดประตูหน้าต่างทุกบานหมดเลย
อืม บ้านจะอบ
บ้านก็จะแบบอากาศไม่เกิดการระบาย เราสามารถที่จะเปิดช่องนี้เพื่อให้มีอากาศถ่ายเทภายในบ้านตลอดได้
อืม
แล้วก็ไม่ต้องกลัวเรื่องยุงเรื่องแมลงอะไรจะเข้าบ้านด้วย
ครับ
เพราะว่าเขาจะมีตะแกรงกันแมลงติดตั้งมาให้ด้านในด้วยนะครับ
ถัดมาครับเรามาดูอีกฝั่งหนึ่งของตัวบ้านกันบ้างนะครับฝั่งนี้นะฮะจะเห็นตำแหน่งของด้านหน้ากับตรงกลางบ้าน
อืม
ซึ่งตรงกลางบ้านเนี่ยก็จะมีห้องน้ำให้ใช้งานอยู่ด้วยทั้งแขกหรือว่าสมาชิกในบ้านนะครับและด้านในห้องน้ำมีการแยกโซนเปียกหรือว่าพื้นที่อาบน้ำให้ด้วยนะเก้งตรงพื้นที่ตรงนั้นก็จะมีหน้าต่างช่องแสงและเปิดระบายอากาศได้ด้วยสาเหตุที่มีพื้นที่อาบน้ำตรงนี้ก็เพราะว่าบางทีเนี่ยถ้าใครพาผู้สูงอายุมาอยู่ด้านข้างกันเป็นห้องนอนเนี่ย
ครับ อืม อืม
สามารถใช้งานได้สะดวกเลยนะฮะเราพามาดูห้องนี้กันบ้างนะครับบ้านหลังนี้จะมีการออกแบบห้องที่สามารถทำเป็นห้องนอนที่ชั้นล่างได้
อ่า ครับ
ซึ่งขนาดของห้องนะครับก็สามารถพอจะวางเตียง queen size ได้อยู่นะครับถ้าอยากได้พื้นที่ทางเดินรอบเตียงเยอะๆก็เตียงไปชิดที่ผนังฝั่งใดฝั่งหนึ่งก็ได้นะครับ
อืม
แล้วห้องนี้ก็จะมีหน้าต่าง2ฝั่งเลย
อ่า
ถ้าวันไหนเราอยากได้อากาศถ่ายเท
ครับ
ก็เปิดหน้าต่าง2ฝั่งให้ลมมีทางเข้าทางออกมีลมโฟลว์นั่นเองนะครับซึ่งไอเดียการตกแต่งของบ้านตัวอย่างหลังนี้นะครับเขาทำเป็นห้องงานอดิเรก
อืม อ่าเย็บปากถักร้อยใช่ใช่
เย็บปักถักร้อย หรือว่าเราจะปรับเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นก็ได้นะครับจะเป็นห้องทำงานส่วนตัว
อืม
ห้องออกกำลังกายส่วนตัวหรือว่าห้องดูหนังก็ได้ครับ
ครับผมทีนี้เดี๋ยวเรามาดูอีกหนึ่งฟังก์ชันที่อยู่ในชั้นหนึ่งนะครับขยับมาทางฝั่งด้านหลังบ้านกันบ้างนะครับ
อืม ครับ
พื้นที่ที่อยู่ใกล้ๆกับส่วนนั่งกินข้าวตรงนี้ก็คือห้องครัว
อ่า ใช่
ครัวของเขาก็คือครัวปิดนะคุณผู้ชมมีประตูปิดมิดชิดได้เลยนะครับแต่ว่าก็จะไม่ได้ทึบจนเกินไปเพราะว่าผนังของมุมห้องฝั่งเนี้ยเขาทำเป็นผนังกระจกเข้ามุมครับ
อืม อืม อันนี้ดีเลยเวลาที่ทำครัวอยู่ก็ยังได้เห็นกันละกัน
อ่า มีปฏิสัมพันธ์มองเห็นกันได้ แล้วก็ยังทำให้บรรยากาศในครัวดูกว้างขึ้นดูโปร่งขึ้นด้วยนะครับส่วนที่เป็นประตูของครัวเนี่ยจะเป็นประตูกระจกบานเลื่อนแบบนี้เป็นกระจกใสๆด้วยนะเวลาจะเดินเข้าเดินออกครัวจะได้เห็นว่ามีใครอยู่ตรงข้ามหรือเปล่าจะได้แบบไม่เดินชนกันนะอันนี้ผมว่าก็ดีเหมือนกันนะฮะแล้วก็พื้นภายในครัวเนี่ยจะมีการลด
ใช่ อืม อืม ใช่
step ลงมานิดนึงนะครับเพื่อให้ง่ายเวลาเราทำความสะอาดครัวอะไรต่างๆเช็ดพื้นอะไรต่างๆเนี่ยสิ่งสกปรกจะได้ไม่กระจายไปยังพื้นที่อื่นๆในบ้านนะครับ
อืม อืม ครับ
ภายในครัวเนี่ยเขาจะบิวเคาน์เตอร์ครัวมาให้เลยนะพี่ปั้นเป็นครัวก่อลักษณะแบบนี้นะครับแต่ว่าวัสดุจะแตกต่างกันเล็กน้อยนะครับ
อ่า อืม
ไม่ได้มีหน้าบานให้แต่เราก็ไปติดตั้งหน้าบานเพิ่มได้แล้วแต่สไตล์ที่เราชอบเลยนะครับอย่างฝั่งเนี้ยเหมาะกับการวางเป็นเตา
อืม เตาแก๊สเตาไฟฟ้าก็ได้
ทำอาหารอะไรต่างๆเพราะว่าเขามีการลดระดับเตรียมไว้ให้แล้วเวลาวางเตาเนี่ยระยะในการทำอาหารจะได้พอดีนะครับ
อืม อืม
ส่วนอีกฝั่งหนึ่งด้านนี้จะมีซิงค์ล้างจานไว้ให้เป็นมาตรฐานนะครับซิงค์นี้อยู่ใกล้ช่องแสงด้วย
อืม ใช่เปิดระบายความชื้นได้เวลาหลังล้างจานเสร็จแบบนี้
เวลา ใช่จะได้แบบอากาศจะได้ถ่ายเทได้ง่ายๆไม่ได้มีแค่ฝั่งนี้นะด้านข้างตรงนี้ก็มีช่องหน้าต่างที่เป็นบานเกล็ดให้เปิดได้เหมือนกันเวลาทำอาหารนะมีกลิ่นมีควันเยอะๆมีช่องหน้าต่างเยอะๆแบบนี้จะได้ช่วยระบายอากาศได้ดีขึ้นนะครับ
เออ อืม ครับผม
แล้วก็พื้นที่ด้านข้างตรงนี้ที่เขาเว้นเอาไว้เนี่ยเหมาะกับการวางเครื่องซักผ้านั่นแหละเพราะว่า
อืม
จะมีพวกงานระบบท่อน้ำดีน้ำทิ้งปลั๊กไฟเตรียมมาให้แล้ว เครื่องซักผ้าจะได้อยู่ภายในบ้านในร่มไม่ต้องไปตากแดดตากฝนด้านนอกนะครับ
ครับ
แล้วก็ด้านหลังผมนี่มีประตูที่เปิดออกไปเชื่อมกับลานซักล้างด้านหลังบ้าน โครงการจะทำเป็นพื้นคอนกรีตนะครับลงเข็ม 4 เมตรเอาไว้ให้แบบนี้เป็นมาตรฐานเลยนะครับ แล้วก็มีการติดตั้งเครื่องปั๊มน้ำแทงน้ำของดอสไว้ให้ด้วยครับ
ถัดมาครับมาดูส่วนของบันไดกันบ้างนะครับตำแหน่งของบันไดเนี่ยจะอยู่ตรงกลางบ้านเลยนะครับถ้าเราเดินตรงขึ้นมาเนี่ยจะเจอจุดที่เป็นชานพักจุดแรกตรงนี้นะครับซึ่งโครงสร้างของบันไดเนี่ยเขาทำออกมาเป็นโครงสร้างคอนกรีตเสริมเหล็กนะครับข้อดีก็คือได้ความแข็งแรงแล้วเวลาเดินขึ้นลงก็จะเงียบเชียบด้วยนะครับระหว่างทางที่เดินขึ้นลงบันไดเนี่ยก็มีการติดตั้งมือจับกันตกกันลื่นแบบนี้มาให้เลยนะฮะแล้วก็ตัวลูกตั้งและลูกนอนเนี่ยมีการปิดผิวด้วยวัสดุที่มีชื่อว่า SPC หรือว่าคุณสมบัติของพื้นชนิดนี้ก็คือสามารถกันน้ำกันปลวกได้ 100% เลยนะครับชั้นพักของเขาเนี่ยจะมีอยู่ 2 จุดด้วยกันจุดที่ 1 ตรงนี้แล้วก็จุดที่ 2 ตรงนี้ทำออกมาเป็นรูปทรงสี่เหลี่ยมจัตุรัสทั้งคู่เลยเวลาเดินขึ้นลงก็จะปลอดภัยหน่อยนะครับซึ่งถ้าเราเดินขึ้นมาประมาณสัก 3 ขั้นเราก็จะเจอกับชั้นพักจุดที่ 2 ตรงนี้อยู่ใกล้กับหน้าต่างช่องแสงนะครับเป็นหน้าต่างบานกระทุ้งที่สามารถเปิดระบายอากาศได้ด้วยนะฮะแล้วก็ในบ้านมาตรฐานตรงชั้นพักตรงนี้จะมีการ built-in ตู้ที่เป็นลิ้นชักแบบนี้มาให้ด้วยนะครับซึ่งเราก็สามารถเก็บของใช้บางอย่างได้อย่างเช่นพวกกระดาษชำระสำรองหรือว่าผ้าขนหนูสำรองตรงนี้ก็ได้นะครับและที่ชั้น 2 ตัวพื้นทั้งหมดจะถูกเปลี่ยนไปนะฮะเป็นพื้นไม้ลามิเนตหนา 8 มิลเช่นเดียวกับห้องนอนข้างล่างนั่นเองครับ
ครับผมแล้วก็ความสูงพื้นถึงฝ้าเพดานที่ชั้น2เนี่ยนะครับจะอยู่ที่ประมาณ 2.55 เมตรนะครับแล้วก็บนฝ้าเพดานตรงโถงบันไดตรงนี้เราจะเห็นว่ามีช่องอากาศอยู่ 2 ช่องนะฮะ
ตรงนี้
อันนี้เป็นส่วนหนึ่งของระบบ Air Plus Square นะครับซึ่งเป็นระบบที่เกี่ยวกับคุณภาพอากาศแล้วก็การระบายอากาศภายในบ้าน องค์ประกอบของระบบเนี่ยนะครับจะมีทั้งส่วนที่เป็นช่อง Air Intake ที่ชั้น 1 ที่เราบอกไปแล้วนะครับและช่องอากาศตรงฝ้าเพดานที่ชั้น 2 ตรงเนี้ยจะเป็นการเติมอากาศที่ผ่านฟิลเตอร์กรองพวกฝุ่น PM 2.5 ต่างๆนะครับทำให้อากาศที่เข้ามาภายในบ้านเราสะอาดมากขึ้น
ครับ
พอมีอากาศเข้าแล้วก็ต้องมีจุดที่ดูดอากาศออกไปด้านนอกนะครับตรงนี้จะติดตั้งอยู่ที่ห้องนอนทุกห้องภายในบ้านหลังนี้เลยก็จะทำให้เกิดการถ่ายเทอากาศระบายอากาศอยู่ตลอดเวลานะครับแล้วก็คุณภาพของอากาศภายในบ้านเราเนี่ยก็จะดีขึ้นด้วยนะฮะ
ครับผม
ส่วนฟังก์ชันการใช้งานที่ชั้น2นะครับเขาจะมีทั้งหมด2ห้องนอนซึ่งเป็นห้องนอนขนาดใหญ่ทั้งคู่เลยมีห้องน้ำในตัวด้วยนะฮะเดี๋ยวพามาดูห้องนอนที่2ด้านนี้ก่อน
ครับ นี่คือห้องนอนลูก
อันนี้จัดเป็นห้องนอนลูกพี่ปั้น
ใหญ่มากๆเลยนะ
ด้วยขนาดห้องนะครับอันนี้เขาแต่งให้ดูว่าเขาวางเป็นเตียงประมาณ5ฟุตนะฮะเตียง5ฟุตตรงนี้เขาบิ้วฐานเตียงชิดไปกับผนังฝั่งหนึ่งของตัวห้องเลย
ครับ
นะอันนี้ก็เป็นไอเดียที่ดีบางทีการบิ้วฐานเตียงใหญ่ๆเนี่ยทำให้เขามีพื้นที่นั่งเล่นอะไรบริเวณปลายเตียงตรงนี้ได้ ทำการบ้านอ่านหนังสือต่างๆนะครับ
อืม
แล้วก็พื้นที่ที่เหลือข้างเตียงตรงนี้จะเหลือเยอะ ให้เราวางโต๊ะทำงานหรือว่าฝั่งหัวเตียงตรงนี้ก็วางเป็นตู้เสื้อผ้าขนาดใหญ่ได้เลยนะครับ
เรียกว่าเป็นไซส์ที่ลูกเนี่ยสามารถอยู่ตั้งแต่เล็กจนโตได้เลยนะ
ใช่ แล้วก็ที่บอกว่าในห้องนอนมีห้องน้ำในตัวเนี่ยห้องน้ำอยู่ด้านนี้นะครับเป็นห้องน้ำที่มีการแยกส่วนแห้งส่วนเปียกไว้ให้เรียบร้อย
ครับ
มีหน้าต่างที่สามารถเปิดระบายอากาศได้ แล้วก็ติดตั้งกระจกฉากกั้นอาบน้ำไว้ให้เป็นมาตรฐานด้วยนะครับ
และสุดท้ายครับเราพามาดูห้องนอนฝั่งด้านหน้าก็คือห้อง Master Bedroom กันบ้างนะครับ
ครับ
โดยจุดเด่นของห้องนี้ก็คือเป็นห้องหน้ากว้าง
อ่า
แล้วก็มีพื้นที่ขนาดใหญ่ด้วยนะฮะ
ใช่
สาเหตุที่เขามีพื้นที่เยอะขนาดนี้เก้งเพราะว่าในตัวบ้านหลังนี้เขาจะไม่ได้เน้นฟังก์ชันระเบียงภายนอก
อืม อ่า
จะเห็นว่าเขาจะตัดออกไปแล้วมาเน้นพื้นที่ด้านในบ้านที่ถูกใช้งานบ่อยๆมากกว่านั่นเอง
ครับ ก็คือจริงๆไม่ได้มีระเบียงทั้งสองห้องนอนเลยนะเน้นพื้นที่ข้างในเยอะๆนะฮะ
ใช่แล้ว ครับผมแล้วห้องเนี่ยก็จะมีช่องแสงค่อนข้างเยอะด้วยทั้งฝั่งด้านหน้าบ้านแล้วก็ฝั่งด้านข้างบ้านนะครับ
ครับ อืม
สามารถเปิดหน้าต่างให้ระบายอากาศลมโฟเข้าออกได้2ฝั่งเช่นเดียวกันและด้วยความที่เป็นห้องหน้ากว้างเนี่ยสามารถจัดวางฟังก์ชันได้ค่อนข้างง่ายเลยเรียงตัวกันไปก็ได้อย่างฝั่งเนี้ยก็เป็นเตียง
อืม ครับ
แน่นอนห้องนี้ king size ได้สบายๆอยู่แล้วนะครับหรือพื้นที่ปลายเตียงเนี่ยกว้างมากๆเลยนะ
6 ฟุตครับ อืม
นี่ขนาดเขา built-in ตัวชั้นวางนี้ไปแล้วนะ
อืม
ยังเหลือกว้างขนาดนี้เลย
ครับ
นะฮะจะเอาทีวีมาแขวนนอนดูที่ปลายเตียงก็ได้
อืม
ตรงกลางห้องอาจจะวางเก้าอี้สักตัวแบบห้องตัวอย่างเอาไว้เป็นมุมอ่านหนังสือเล่นๆก็ได้ก่อนนอนนะฮะแล้วก็พื้นที่ที่เหลืออีกส่วนหนึ่งก็คือทำเป็นตู้เสื้อผ้า built-in ไปครับ แล้วก็ตำแหน่งที่อยู่ข้างๆตู้เสื้อผ้าตรงนี้นะฮะก็จะมีห้องน้ำในตัวด้วยซึ่งห้องน้ำเนี่ยก็จะมีฟังก์ชันที่โซนแห้งโซนเปียกแหละแต่ว่าจะมีการ
อืม ครับ อืม
up spec นิดนึง
อืม
อย่างตัวโถสุขภัณฑ์เนี่ยก็จะเป็นฝาระบบอัตโนมัตินะครับแล้วก็ภายในพื้นที่อาบน้ำเนี่ยก็จะมีการเพิ่มพื้นที่นั่งอาบให้ด้วยแล้วก็ยังคงมีช่องแสงกับหน้าต่างระบายอากาศมาให้เช่นเดียวกันครับ
ทำเลที่ตั้งของโครงการ villaggio 2 อยุธยาตั้งอยู่ติดกับถนนสาย 356 หรือว่าถนนเลี่ยงเมืองอยุธยานะครับ ซึ่งเลี้ยวเข้ามาจากถนนใหญ่สายเอเชียมาประมาณ 750 เมตรเท่านั้น จะเข้าไปทางเกาะเมืองอยุธยาก็ง่าย หรือวิ่งเข้ากรุงเทพก็ใช้เวลาประมาณ 1-1 ชั่วโมงครึ่งเท่านั้นนะครับ นอกจากนี้ตำแหน่งของโครงการยังอยู่ไม่ไกลกับนิคมอุตสาหกรรมต่างๆ ซึ่งในอยุธยาเองเนี่ยมีนิคมอุตสาหกรรมอยู่ถึง 5 แห่งด้วยกันครับ แต่ที่อยู่ไม่ไกลจากโครงการเนี่ยจะมีอยู่ 3 แห่ง ก็คือนิคมอุตสาหกรรมโรจนะ นิคมอุตสาหกรรมไฮเทค และนิคมอุตสาหกรรมบางปะอินครับ ซึ่งภายในนิคมเหล่านี้ก็จะมีบริษัทชั้นนำและบริษัทย่อยๆอีกหลากหลายเลยนะครับ ใช้เวลาเดินทางไปประมาณ 10-20 นาทีก็ถึงแล้วครับ
ในเรื่องของความอุดมสมบูรณ์นะครับทำเลนี้ถือว่าอยู่ใกล้กับแหล่งช้อปปิ้งหลักของจังหวัดอยุธยา บนถนนสายเอเชียเลยนะครับ อย่างเช่นเซ็นทรัลอยุธยาที่เพิ่งเปิดได้ไม่นาน ถือว่าเป็นห้างใหญ่ที่ครบเครื่องแห่งใหม่ในย่านนี้เลยนะครับ แล้วก็ยังมีบิ๊กซีโฮมโป โลตัสกับอยุธยาซิตี้พาร์คที่อยู่ใกล้ๆกันด้วยครับ ทั้งหมดขับไปในระยะทางประมาณ 3-6 กิโลเมตรเท่านั้นเองครับ และนอกจากแหล่งช้อปปิ้งและของกินแล้วนะครับ ยังมีสถานที่สำคัญอื่นๆ อย่างเช่นโรงเรียน โรงพยาบาล สถานที่ราชการ แล้วก็สถานที่ท่องเที่ยวอยู่ไม่ไกลด้วยครับ สรุปภาพรวมของโครงการ Villaggio 2 อยุธยานะครับ โครงการนี้เหมาะสำหรับคนที่ตามหาบ้านแนวราบนะครับ ที่อยู่อิงกับถนนหลักสายเอเชียนะฮะ สามารถเดินทางไปห้างซูเปอร์มาร์เก็ตแล้วก็เกาะเมืองอยุธยาได้สะดวกนะครับ ซึ่งตำแหน่งของโครงการนะจะเรียกว่าอยู่รอบนอกของเกาะเมืองอยุธยานั่นเอง
อืมครับ
โซนนี้จะเป็นโซนที่มีพวกห้างสรรพสินค้าซูเปอร์มาร์เก็ตเปิดใหม่อยู่เรื่อยๆเลยนะครับ จากตรงนี้เราไปพวกเซ็นทรัลอะไรเนี่ยระยะทางประมาณสัก 3-4 โลเท่านั้นเองนะครับ หรืออีกอย่างก็คือตำแหน่งของตรงนี้เขาอยู่ใกล้กับนิคมหลักๆซึ่งอันนี้แหละก็จะเหมาะกับ
อืม
2 กลุ่ม target ใหญ่ๆ
อืม
กลุ่มแรกคือคนที่ทำงานนิคมอุตสาหกรรม
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นโรจนะ
อืม
ไฮเทคหรือว่าบางปะอินนะครับ
อืม
หรือกลุ่มที่ 2 ด้วยราคาของบ้านเดี่ยวของโครงการนี้อาจจะเหมาะสำหรับผู้ประกอบการ
ครับ
ที่ทำธุรกิจบนสายเอเชีย หรือ
อืม
ในเกาะเมืองอยุธยาก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ
ครับผม
และอีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือโครงการนี้น่าจะเหมาะสำหรับคนที่อยากได้โครงการจัดสรรนะครับที่มีบรรยากาศหรือว่า landscape มีงานสถาปัตยกรรมที่โดดเด่นเป็นเอกลักษณ์นะครับ
อืม
ด้วยการจัด landscape หรือว่างานสถาปัตย์ของ clubhouse ของที่เนี่ย
อืม
เขาจะได้รับแรงบันดาลใจมาจากเมือง bergen ในประเทศ norway นะฮะ
ครับ อา
ซึ่งเขาจะมีการคุมธีมทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็พื้นที่ส่วนกลางถือว่าค่อนข้างใหญ่ด้วย
อืม ใช่ครับ
ให้มาประมาณ 4 ไร่ได้นะฮะ
ครับผม
ซึ่งใครที่ให้ความสำคัญกับเรื่องแบบนี้หน้าตา
อืม
บรรยากาศของโครงการเนี่ยก็พิจารณาโครงการนี้ได้ครับ
ครับผมแล้วก็ส่วนตัวบ้านของเขานะครับณวันที่เรามาเนี่ยเป็นช่วงที่โครงการเขาเพิ่งเปิดใหม่ๆเลยอันนี้จะเหมาะกับคนที่มองหาบ้านในตำแหน่งที่อยู่ใกล้กับโซนพื้นที่ส่วนกลางที่พี่ปั้นบอกโดยเฉพาะบางแปลงเนี่ยอยู่รอบๆพื้นที่ส่วนกลางเลยอันนี้จะทำให้ได้มุมมองฝั่งหน้าบ้านที่เห็นพื้นที่สีเขียวเห็นอาคารคลับเฮาส์ที่ดูสวยงามด้วยนะครับก็สามารถเข้ามาดูก่อนได้เลยนะฮะแล้วก็ตัวบ้านเองเนี่ยอย่างบ้านเดี่ยวที่เราพามาดูเนี่ยคุณผู้ชมลักษณะจะเหมาะกับคนที่มองหาบ้านเดี่ยว2ชั้นแบบ3ห้องนอน
อ่า ใช่ อืม ครับ อืม
แล้วมีห้องนอนชั้นล่างด้วยการมีห้องนอนชั้นล่างเนี่ยจะยืดหยุ่นกับทั้งการจัดวางฟังก์ชันที่หลากหลายได้บางทีเราอยากทำเป็นห้องทำงานห้อง home theater ห้องออกกำลังกาย
ใช่
ทำได้เลยเพราะว่าจะมีการแบ่งห้องเป็นสัดเป็นส่วนหรือทำเป็นห้องนอนก็ยังได้เนื่องจากว่าที่ชั้นล่างมีห้องน้ำที่อาบน้ำได้อยู่แล้วนะครับ
อืม ครับ
ส่วนที่ชั้น2เนี่ยจะมี2ห้องนอนที่ขนาดใหญ่ทั้งคู่มีห้องน้ำในตัวทั้งคู่ด้วยก็สามารถใช้งานได้เป็นสัดส่วนนะฮะแต่ว่าถ้าใครที่มีขนาดครอบครัวที่ใหญ่ขึ้นสำหรับบ้านเดี่ยว
ครับ อืม
type ใหญ่สุดของที่เนี่ยจะมีอีกหนึ่งห้องอเนกประสงค์ที่ชั้น2ที่สามารถทำเป็นอีกหนึ่งห้องนอนได้ด้วยนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือ
ครับ
character ของบ้านที่เนี่ยจะคำนึงถึงเรื่องคุณภาพอากาศการระบายอากาศต่างๆภายในบ้านด้วยซึ่งก็เป็น
อ่า
signature ของทาง Land and House เขาอยู่แล้วที่จะมีการใส่ระบบ Air Plus Square มาให้พร้อมกับตัวบ้านก็จะเหมาะกับคนที่คำนึงถึงคุณภาพอากาศภายในบ้านด้วยนะครับ
ใช่แล้วก็เสริมจากส่วนของเก้งนะครับเรื่องด้วยของโครงการเนี่ยเป็นแบรนด์นะครับ
อืม อืม
Land and House เนี่ยเป็นแบรนด์ที่บริษัทจำกัดมหาชนหรือว่าอยู่ในตลาดหลักทรัพย์นะฮะเขาก็จะมีเรื่องของ
อ่า
after sale service ใส่เข้ามาด้วยนะ
ใช่ครับ
อย่างโครงการเนี่ยที่เราเห็นเด่นชัดมีอยู่2เรื่องด้วยกัน
อืม
เรื่องแรกคือเวลาเราซื้อบ้านเสร็จเขามีบริการ ขนย้ายของเข้าบ้านด้วย
อันนี้เหมือนจะฟรีให้ด้วย
ฟรีก็คือเราอยู่บ้านเก่ามาก็จะมีของเยอะแยะเลยใช่ไหมฮะเขาจะมีบริการรถขนย้าย
ครับ ครับ อืม
มาที่นี่ให้เลยนะฮะอีกอันนึงก็คือจะเป็นประกันของบ้าน
อ่า ครับ
ประกันเนี่ยเขาจะมีประกันโครงสร้างตัวบ้าน 5 ปี
ครับ
แล้วก็ประกันงานสถาปัตย์อีก 1 ปีนะครับแล้วพอเราอยู่ไปครบ
อืม
1 ปีเนี่ยเขาก็จะมีการโทรมา recheck ว่าเดี๋ยวจะมาตรวจสอบใช้ประกันทำให้บ้านเนี่ยดูใหม่เสมอด้วยนะครับ
อืม ครับ และสำหรับใครนะครับที่ไม่อยากพลาดข้อมูลเจาะลึกในโครงการแบบนี้ก็อย่าลืมกด subscribe รายการของพวกเราทาง YouTube นะครับรวมถึงฝากติดตามพวกเราในช่องทางอื่นๆกันด้วยครับ
ครับผมหรือสามารถเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ทางเว็บไซต์ thinkofliving.com นะครับสำหรับวันนี้รายการคิดเรื่องอยู่ต้องขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ